สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหมูดุดออนทัวร์กันอีกแล้วในวันนี้ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความยิ่งใหญ่ของกล้องตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันยิ่งใหญ่ทั้งขนาดแล้วก็น้ำหนักของมันนะครับผม นั่นก็คือเจ้า Mamiya Super ยี่สิบสาม ตัวนี้นั่นเองครับผม เย้า เจ้า Mamiya Super ยี่สิบสาม ตัวนี้นะผมถูกผลิตมาที่ญี่ปุ่นนะครับผมในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับผม ซึ่งเขาเป็นกล้องแบบ rangefinder นะครับผมขนาด medium format กันเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้สุดๆเลยนะครับผม เพราะว่าเขาเป็น medium format เอ่อ เป็น rangefinder ที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับผม อีกอย่างตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับระบบ bellow ข้างหลังเนี่ยครับผมสามารถทำอะไรได้บ้างนะผม คือเขาสามารถถ่ายใกล้วัตถุได้มากยิ่งขึ้น ตอนที่เรายื่น bellow ออกมานะผม แล้วสามารถ tilt shift เล็กน้อยนะครับผมเพื่อปรับ perspective ของภาพเวลาเราจะถ่าย landscape ถ่ายอาคารถ่ายอะไรเงี้ยมันสามารถปรับ perspective ให้สามารถตรงได้นะครับผมซึ่งว่ามันแจ่มมากเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาสามารถเปลี่ยน back ข้างหลังนี้ได้นะผม ซึ่งเราก็สามารถใส่ back ที่เป็นขนาดหกคูณเก้าได้หกคูณเจ็ดได้นะครับผมแล้วแต่ใจเราเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับกระจก ground glass นะครับผมซึ่งสามารถทำให้เรานั้น สามารถมอง เอ่อความชัดเจนของกล้องนี้ได้นะครับผมเวลาเราโฟกัสหรือปรับ perspective นะครับผมเราก็จะมองผ่าน ground glass นี้แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็น back ที่ใส่ฟิล์มเข้าไปที่หลังนะครับผมแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตา body เปล่าๆของเขานะครับผมซึ่งดูแล้วคือเขาไม่มีอะไรเลยนะครับผม หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีระบบ rangefinder อยู่บนหัวของเขาตรงนี้นะครับผมซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยเราก็จะต้องประกอบร่างเขาเนี่ยกับทั้งเลนส์แล้วก็กับทั้งตัว back นะครับผมตัว magazine แล้วก็อาจจะมีตัวที่จับอยู่ด้านข้างนะผมเดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ทุกคนดูนะครับผมว่าประกอบเสร็จออกมาแล้วหน้าตาเขาจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมก่อนอื่นก็เราก็ใส่เลนส์กันก่อนแล้วก็ใส่ตัว magazine back ข้างหลังนี้นะครับผมแล้วก็มีที่จับตรงนี้ซึ่งมีระบบชัตเตอร์นะครับผมที่ทำให้เรากดชัตเตอร์ตรงนั้นได้ มาพูดถึงประวัติของเขากันหน่อยในซีรีส์ของเขาเนี่ยเขาจะให้ชื่อว่าซีรีส์ว่า Mamiya Press นะครับผมซึ่ง Press เนี่ยก็เป็นประมาณว่าสื่อมวลชนเป็นกล้องสำหรับสื่อมวลชน แต่ด้วยขนาดที่มันใหญ่แล้วก็น้ำหนักที่มันหนักมากนะผมผมคาดว่าน่าจะเป็นสองกิโล up เลยนะครับผมหนักมากจริงๆผมก็งงว่าในสมัยนั้นเนี่ยเขาใช้กล้องแบบนี้ถ่ายข่าวทำข่าวแล้วคือมันช่าง ไม่คล่องตัวและการปรับ หน้าเลนส์การปรับ speed shutter รูรับแสงอะไรเนี่ย ขั้นตอนการถ่ายของมันเนี่ย ถือว่าแบบว่า ใช้เวลามากเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ผมหาความคล่องตัวของเขาไม่ได้เลยว่าเขาถ่าย ข่าวอย่างไรนะครับผมหรือว่าถ่ายข่าวประเภทไหน ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผม ถ้าใครที่โลพอรู้ประวัติเนี่ยว่าเขาใช้ถ่ายข่าวในเชิงอะไรแบบไหนนะครับผม ช่วยบอกกันหน่อยนะครับผม เพราะว่า มันดูเทอะทะไม่เหมาะนะครับผม กล้อง เล็กๆมันน่าจะเหมาะกับการถ่ายข่าวมากกว่าหรือเปล่านะครับผมไม่ทราบเหมือนกันในณจุดนี้นะครับผม เมื่อกี้พูดถึงไปว่าการใช้งานมันดูค่อนข้างที่จะหลาย step นะผมเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะมีการปรับอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลยคือ ก็จะมีการปรับรูรับแสงนะครับผมจะอยู่ที่แหวนด้านหน้าสุดเลยนะครับผมจะมีเอ่อตัวที่สามารถทำให้เราเอานิ้วเนี่ยเลื่อนได้ที่จริงตรงนี้ไม่ใช่จุดโฟกัสนะครับผมเป็นจุดรูรับแสงนะครับผมเห็นไหมครับรูรับแสงจะเปิดเข้าเปิดออกนี้นะครับผมโอเค อันนี้เราจะลองปรับที่ที่กว้างที่สุดของเลนส์ตัวนี้ก็คือ สี่จุดเจ็ด นะครับผม อ่าทีนี้เราก็จะต้องขึ้นฟิล์มนะครับผมในณจุดจุดนี้ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่าขึ้นฟิล์มก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมอ่าเราก็จะเลื่อนขึ้นฟิล์มตรงนี้ ตอนนี้เราปรับรูรับแสงปรับ speed shutter แล้วนะครับผมเราขึ้นฟิล์มเออเราขึ้นชัตเตอร์ตรงนี้แล้วนะครับผม เราก็ยังไม่พร้อมถ่ายนะผม ด้วยเอ่อกล้องประเภทเนี่ยเราจะต้องดึงตัว back slide นี้ออกก่อนนะครับผมอ่าน่าจะเรียกถูกนะ back slide เพราะว่า ถ้าไม่ดึงออกปุ๊บแสงมันก็เข้าไปไม่ถึงฟิล์มนะครับผมทีนี้พร้อมถ่ายปุ๊บ เราก็จะถ่ายโชะเทะหนึ่งรูปนะครับผมทีนี้ใน step รูปต่อไปเนี่ยเราจะเลื่อนฟิล์มเนี่ยเราก็ต้องเลื่อนที่ปรับทุกอย่างนะครับผมแล้วเราก็เลื่อนที่ปรับที่ตัวนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เลื่อนฟิล์มไปปุ๊บ ทำทุกอย่างซ้ำเหมือนเดิมหมดถ่ายอีกหนึ่งรูปเนี่ยครับผม step มันดูค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็ยุ่งยากหลาย step มากเลยนะผมใครที่ลองเล่นดูเนี่ยอาจจะรู้ว่าเอออาจจะค้นพบนะครับผมว่าเออมันหลาย step ใช่ไหมแล้วมันจะเหมาะกับการไปทำข่าวได้ยังไงมันจะไปถ่ายทันอะไรเนี่ยเออไม่รู้เหมือนกันนะครับผม มาพูดถึงการใช้งานกันบ้างดีกว่าผมก็เคยเอาตัวนี้ไปลองถ่ายหนึ่งม้วนนะครับผมไปถ่ายคุณแม่ผมนะครับผมกับพ่อเลี้ยงของผมเนี่ย ก็ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยคือว่าโอ้โหแม่งหนักมากได้กล้องมาหนักมากเอาไปถ่ายโดยที่ผมไม่มีขาตั้งกล้องไว้ด้วยนะครับผมก็คือถือถ่ายแบบนี้เลยนะครับผมคาดว่าโอ้โหน้ำหนักหนักขนาดนี้ จะต้องภาพมันจะต้องสั่นแน่เลยแต่ด้วยระบบที่มันอาจจะเป็นด้วยเพราะระบบ leaf shutter ของเขาด้วยหรือเปล่าที่สามารถลดแรงสั่นสะเทือนได้มากนะผมก็คือรูปที่ได้ออกมาเนี่ยไม่สั่นไหวเลยนะครับผมได้ล่าภาพที่คมกริบมากเลยนะครับผมก็ถือว่าเออน่าประทับใจเป็นอย่างมากเลยสำหรับตัวคุณภาพภาพที่ออกมาจากระบบ leaf shutter ของเขากับน้ำหนักกล้องเท่านี้ที่ผมถือเนี่ยคือบางทีถือบางบางมุมที่แบบถือเนี่ยมัน ผมยอมรับเลยว่ามือมันสั่นนิดๆนะครับผมแต่ว่าได้รูปออกมาที่ค่อนข้างดีนะครับผม อ่าและอย่างที่สองเลยก็คือเจ้าตัวเลนส์ที่ผมเอาไปถ่ายแต่เป็นเลนส์ที่ได้มากับตัวกล้องเขาเลยนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เอฟ สี่จุดเจ็ด เนี่ยก็ถือว่าถ่าย portrait ออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมมีการละลายที่มิติที่ผมชอบมากในกล้อง Medium Format ก็คือว่า depth ของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเอ่อตัว สามสิบห้า มอมอ นะครับผมผมรู้สึกว่ามิติของภาพของ Medium Format เนี่ยมันแตกต่างออกไปและได้ภาพที่แบบสวยมากเลยนะครับผมด้วยตัวเลนส์ตัวนี้ก็รู้สึกว่าภาพของเขาเนี่ย มีความคมมี depth มีการละลาย แล้วก็ภาพมันจะดูหวานๆนะครับผม ผมว่าถ้าเอาไปถ่าย พรีเวดดิ้งเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ของเขานะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในกล้องตัวนี้ของผมก็คือว่าผมอาจจะยังใส่ฟิล์ม ไม่ค่อยเป็นนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้ผมรู้สึกว่าพอผมใส่ปุ๊บแล้วไปที่จุดสตาร์ทของเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันใกล้มากเลยนะครับผมแล้วก็ล่าภาพที่ได้ออกมาตรงหัวม้วนเนี่ยรูปสองรูปแรกเนี่ยมีอาการที่แสง leak เข้าตัวภาพนะครับผมก็เลยคิดว่าภาพสองภาพแรกเนี่ยไม่ได้คุณภาพอย่างที่ควรจะเป็นนะครับผมก็ใครที่ซื้อมาลองเล่นเนี่ยอาจจะต้องระวังตอนใส่ฟิล์มหน่อยนะครับผมระวังในช่วงของภาพแรกๆเนี่ยอาจจะมีแสงเข้าได้นะครับผม อ่าโดยภาพรวมที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับผมก็จะถือว่าเป็นกล้องที่มีน้ำหนักค่อนข้างหนักนะครับผมแต่ว่าภาพที่ได้ออกมาเนี่ยผมรับรองเลยว่าสวยแน่อยากจะลองเอาไปถ่าย landscape หรือ cityscape ดูสักครั้งหนึ่งนะผมว่าจะได้รูปออกมาเป็นประมาณไหนเพราะอยากลองตัว tilt shift ของเขาด้วยก็เดี๋ยวเอาไปลองในอนาคตนะครับผมจะทำคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับผมอ่าใครที่อยากดูภาพก็ติดตามได้ใน Instagram ของผมนั่นเอง มาพูดถึงบทสรุปของเขาเลยนะครับผมกล้องตัวนี้นะครับผม Mamiya เนี่ยเป็นกล้อง rangefinder ขนาด medium format ที่ มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่และมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากนะครับผมใครที่จะเหมาะกับงานนี้อาจจะเป็นสายที่แบบว่า ถ่ายแบบว่าเฉพาะจุดนะครับผมอาจจะเป็นถ่าย ภาพ portrait ถ่าย พรีเวดดิ้งหรือถ่ายอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเอาไปถ่ายได้นะผม landscape cityscape ได้แต่ถ้าจะเป็นสายที่แบบว่าไปถ่ายแบบว่าไปถ่าย street อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะนะผมว่าการจะเดินถือแบกไอ้เจ้านี่ไปเนี่ยโอ้โหคอหักแน่นอนนะครับผมแล้วด้วยความที่ว่ามันจะต้อง set up หลาย step มากตอนหนึ่งรูปเนี่ยเออจะไปถ่ายอะไรที่มันเร็วๆอย่างถ่ายกีฬาถ่ายรถแข่งถ่ายอะไรพวกเนี้ยไม่เหมาะแน่ๆเลยนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล้องเจ้าตัวนี้นะผมซึ่งถามว่าผมชอบไหมผมชอบมันมากเลยนะครับผมมันได้ภาพที่ถูกใจผมมากและอยากเอาไปลองถ่ายหลายๆแบบทั้งแบบว่า landscape ทั้ง cityscape ดูนะครับผมมันจะได้รูปออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็อยากจะถ่าย portrait แบบจริงจังด้วยถ่ายแบบนางแบบถ่ายแบบอะไรอย่างนี้เลยอยากรู้ว่าภาพมันออกมาจะสวยขนาดไหนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมผมให้คะแนนเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ย แปดเต็มสิบนะครับผมหักคะแนนสองคะแนนจากน้ำหนักของมันที่โคตรจะหนักเลยนะครับผม ถือว่าถ้าแบกเดินถ่ายรูปไปเนี่ยโอ้โหคอหักแน่นอนอ่าวันนี้ก็เป็นประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็คือ Mamiya Super ยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับผมส่วนอาทิตย์หน้าหน้านั้นจะเป็นการรีวิวกล้องตัวไหนหรือจะเป็นคอนเทนต์อะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับอืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ